ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับศึกวอลเลย์บอลซีวีลีก 2025 ทีมชายของเรานะคะ เข้าสู่การแข่งขันในสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะคะ ที่ประเทศอินโดนีเซียนั่นเอง นะคะ ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนะคะ ทีมชาติไทยของเรานะคะ แข่งกับทีมชาติฟิลิปปินส์ค่ะ ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยนะคะฮึดสู้เอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป 3-2 เซตนะคะ เกมนี้วอลเลย์บอลชายไทยนะคะพลาดเสียเซตแรกไป 18-25 นะคะ แล้วก็เซตที่2เนี่ยแม้ไทยจะทำได้ดีในช่วงต้นเซตนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็สู้ความแข็งแกร่งของฟิลิปปินส์ไม่ได้นะคะ ก็เลยแพ้ไปอีก 18-25 นะคะทำให้ตามหลัง 0-2 เซตในตอนนั้นนะคะ แล้วก็พอมาเข้าสู่เซตที่ 3 ค่ะ ไทยทำแต้มนำแล้วก็ยืนระยะชนะไปได้ 25-14 นะคะ หลังจากนั้นไทยไล่มาเป็น 1-2 เซตค่ะ หลังได้ความมั่นใจกลับมาในเซตที่ 4 นะคะ ไทยเนี่ยก็ทำแต้มนำชนะไป 25-23 ทำให้เสมอ 2-2 เซตค่ะ แล้วก็ต้องมาลุ้นกันในเซตตัดสินในเซตสุดท้ายนะคะ ไทยนะคะก็ชนะไปได้ 15-7 ทำให้ไทยชนะ 3-2 เซตนะคะ โดยสกอร์จะเป็น 18-25 18-25 25-14 25-23 และ 15-7 นะคะทำให้ หลังผ่านไป 3 นัดนะคะที่ไทยแข่งมานะคะ ไทยชนะไป 2 แพ้ 1 นะคะ ตอนนี้มีเพิ่มเป็น 6 แต้ม ส่วนฟิลิปปินส์ขยับมี 5 แต้มนะคะสำหรับโปรแกรมนัดสุดท้ายของวอลเลย์บอลชายไทยนะคะ จะพบกับวอลเลย์บอลชายทีมชาติอินโดนีเซียนะคะ ก็คือเจ้าภาพนั่นเองนะคะ ในวันนี้ค่ะวันอาทิตย์ ที่ 20 พ.ศ. 2568 นะคะ เวลา 19.00 น.ตามเวลาประเทศไทยนะคะ ลิงก์ชมถ่ายทอดสดนะคะ อยู่ใต้คลิปแล้วก็ในช่องคอมเมนต์นะคะ